การขายเบื้องต้น หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช หน่วยที่หนึ่ง ความรู้เกี่ยวกับการขายและแนวคิดทางการตลาด หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ความรู้เกี่ยวกับการขายและแนวคิดทางการตลาด สาระการเรียนรู้ หนึ่ง ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการขาย สอง หลักพื้นฐานของการขาย สาม หน้าที่ของการขาย สี่ วิวัฒนาการของการขาย และ ห้า แนวความคิดทางการขายกับแนวความคิดทางการตลาด ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง หนึ่ง บอกความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการขายได้ สอง อธิบายหลักพื้นฐานของการขายได้ สาม บอกหน้าที่ของการขายได้ สี่ บอกวิวัฒนาการของการขายได้ และ ห้า บอกแนวความคิดทางการขายกับแนวความคิดทางการตลาดได้ ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการขาย ความหมายของการขาย การขายเป็นกิจกรรมทางการค้าอย่างหนึ่งของผู้ประกอบการธุรกิจ ซึ่งการขายมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของบุคคลในสังคม และระบบเศรษฐกิจของประเทศ ดังนั้นจึงต้องมีหน่วยงานหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้ามากำกับควบคุมดูแล โดยได้นิยามความหมายของคำที่มีลักษณะทางการขายไว้หลายทัศนะ จะสรุปได้ว่า การขายเป็นการติดต่อประสานงานและการสื่อสาร จะเสนอขายสินค้า หรือเข้าไปให้ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับสินค้า เพื่อให้เกิดการตัดสินใจซื้อ ความสำคัญของการขาย มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของมนุษย์ มีความสำคัญต่อกิจกรรมทางธุรกิจและการค้า มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ และมีความสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมของประเทศ หลักพื้นฐานของการขายและหน้าที่ของการขาย หลักพื้นฐานของการขาย การขายเป็นการชักจูงใจลูกค้า การขายเป็นการให้ความช่วยเหลือลูกค้า การขายเป็นการติดต่อสื่อสาร การขายเป็นการให้ความรู้แก่ลูกค้า และการขายเป็นการแก้ปัญหาให้ลูกค้า หน้าที่ของการขาย หนึ่ง การขายทำให้มีสินค้าและบริการออกสู่ตลาด สอง การขายทำให้กิจการมีกำไร สาม การขายทำให้เกิดการขยายการลงทุนทางธุรกิจ สี่ การขายทำให้เกิดระบบบริการด้านการขาย ห้า การขายทำให้เกิดธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ หก การขายทำให้เกิดการแก้ไขปัญหาและสร้างความพึงพอใจ และ เจ็ด การขายก่อให้เกิดความรู้หรือการให้การศึกษา วิวัฒนาการของการขาย ตั้งแต่ในสมัยอดีตยังไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้น มนุษย์อาศัยอยู่ในถ้ำ ในป่า หาอาหารกินกันไปตามความสามารถ มนุษย์แต่ละคนมีความสามารถในการหาอาหารไม่เหมือนกัน บางคนถนัดขุดเผือก ขุดมัน ทำให้แต่ละครอบครัวมีอาหารไม่เหมือนกัน จึงทำให้เกิดระบบการแลกเปลี่ยนระหว่างของต่อของ แต่ระบบการแลกเปลี่ยนมีปัญหาเกิดขึ้นหลายประการ ดังนี้ ความต้องการไม่ตรงกัน ปัญหาเกี่ยวกับการกำหนดอัตราแลกเปลี่ยน ปัญหาเกี่ยวกับการขนส่ง ปัญหาเกี่ยวกับการเก็บรักษา และปัญหาเกี่ยวกับการกู้ยืม การชั่งตวง วัด ที่ไม่มีการกำหนดไว้แน่นอน แนวความคิดทางการขายกับแนวความคิดทางการตลาด แนวความคิดทางการขายเป็นแนวความคิดที่มุ่งขายสินค้าให้ได้มากที่สุด เจ้าของสินค้าจึงมีการใช้กลยุทธ์ต่างๆเพื่อการขาย เช่น การวางแผนด้านการส่งเสริมการตลาด เพื่อให้สามารถสร้างยอดขายและกำไรสูงสุดให้แก่กิจการ ความสำคัญของการตลาด เมื่อสังคมมนุษย์ขยายตัว ส่งผลให้เกิดความต้องการในสินค้าและบริการเพิ่มขึ้น การจะได้มาซึ่งสินค้าและบริการที่ตนเองต้องการนั้น จะต้องนำสินค้าของตนไปแลกเปลี่ยนในลักษณะต่างๆกัน เช่น ใช้สินค้าหรือสื่อกลาง คือเงินตรา เป็นสิ่งแลกเปลี่ยน การแลกเปลี่ยนนั้นจะกระทำกันในตลาด ซึ่งหมายถึงสถานที่ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย แต่เมื่อสังคมเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากขึ้น สามารถซื้อขายกันได้โดยการเจรจาตกลงกันเอง หรือใช้ระบบการติดต่อสื่อสารได้ทุกประเภท ซึ่งตลาดในลักษณะนี้ถือเป็นตลาดในทางเศรษฐศาสตร์อย่างแท้จริง คือการซื้อขายสินค้าระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายในทุกวิธีการ โดยไม่จำเป็นต้องใช้สถานที่ ความหมายของการตลาดนั้น ได้มีผู้นิยามหรือกำหนดความหมายไว้หลายทัศนะ จะสรุปได้ว่า การตลาดเป็นกิจกรรมหนึ่งของการดำเนินธุรกิจ ที่มีขั้นตอนและมีการวางแผนเป็นแนวทางในการปฏิบัติ เพื่อตอบสนองความจำเป็นและความต้องการของผู้บริโภค โดยอาศัยกระบวนการของการแลกเปลี่ยน ความสำคัญของการตลาด หนึ่ง ทำให้เศรษฐกิจขยายตัว สอง ทำให้มีสินค้าและบริการใหม่ๆเกิดขึ้น สาม ทำให้เกิดการประหยัด และ สี่ ทำให้เกิดงานอาชีพต่างๆเพิ่มขึ้น แนวคิดทางการตลาด แนวความคิดทางการตลาด คือวิธีการที่องค์กรธุรกิจสร้างสรรค์ หรือวางแผน เพื่อให้เกิดความพึงพอใจแก่ลูกค้า อันจะเป็นผลให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ หรือได้กำไรตามจุดมุ่งหมาย การให้บริการแก่ผู้บริโภค และสนองความต้องการของผู้บริโภค ถือเป็นแนวคิดทางการตลาด เพื่อเป็นการมุ่งเน้นสู่ลูกค้าเป็นสำคัญ สำหรับแนวคิดที่เกี่ยวกับการตลาดนั้น นักการตลาดได้มีความคิดที่แตกต่างกันในแต่ละยุคสมัย ดังนี้ แนวความคิดแบบเน้นการผลิต แนวความคิดแบบเน้นผลิตภัณฑ์ แนวความคิดแบบเน้นการขาย แนวความคิดแบบเน้นการตลาด และแนวความคิดแบบเน้นการตลาดและสังคม